สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ๊กบาสพาลุยนะครับ มื้อนี้ครับมาอยู่บ้านสวนคือเก่าครับ
มาเฮ็ดหัวมือที่ใดล่ะ
มาเฮ็ดหัวกับห่วย
มือที่ใดล่ะ
มือ
หา
มัน
หก
อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่
โอ้โหไปมาสองมือเลย
มันอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่
อาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะ
ไปส่งไปล่าสองมือ
มามื้อนี้ก็สิมาเอามีมมาเอามีมไปให้นิลุยกิน
เอานั่นให้รู้ผุน
เพิ่มความหวานพี่น้อง
มาเอามีมให้นิลุยกินก็มากับทีมเคยเนี่ยครับ
ข้างไงบ่ วันนี้ วันนี้ วันนี้อดเยาวชาแนลเพิ่นว่างแล้วเป็นบ่แข่งกีฬาแล้วเป็นบ่
มาแล้ว บ่ได้ไปตะล่อนตะล่อนแล้ว
อันนี้ก็เขยไงพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ ว่าจะเปิดช่องมือนี้บ่ได้เปิดครับวันศิลป์
แฟนแฟน ว่าสิเปิดอันคลิปอันกินติ
มันเสีย
ครับ
แต่ว่ามันสิน
เอากาแฟมาใส่
เขาบ่ขา
ปวนลูกเพิ่นพ่อพ่อไอ้พุ่น
เอาเราไปเหีย
ว้ายว้ายว้ายพุ่น
ถามเขาเนี่ยเอาเราไปนิ่มนั่น
นี่กำลังเสียวนี่มาเบิ่งหำ
ใส่ห้างมัน
เห็นบ่เห็นมีก็บ่
เอ้ย
เอาเสียมเสียมมาเสียมมาก่อน
โอ้ห้างใหญ่ตัวเดียวอ้วนมึงดูซูมกันนะพี่น้องห้างนิ่มจ้ะโอ้ห้องพอเห็น
บอกเขาเจ้าเนี่ยก็ไปก่อยไงพี่สุกก่อยงามนี่ว่าซั่นบอกเขาเจ้าไปหาเนี่ย
นี่แหละก็ไผ่จังสี่ละมีสุกก่อพี่น้อง
ตอนนี้เขามาเอาสวด
ยวน
ที่บอกนะ
หน้าอันพอเอื้องมีสี่ก่อกับมีสี่ห้างเลยพี่น้อง
อืม
สิเอาห้างนี่ก่อนเนาะมัน
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือมีแต่ว่าเท่าที่เบิ่งมามีเบิดสุกอ
ยังหมด เออ มันสิมักอยู่น้ำกระไผ่เนาะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ซะ
ห้างนิ่ม ห้าง
ลงไปนี่
แต่อยู่หน้าบานก็ยังมี เขียนไว้พร้อมเด้ ห้ามเอานิ่ม ห้ามเอานิ่มมาสั่น
มันสิเอาลงดอก
เขียนไปบ่บ่
ว่าคงสวนลงดอกไปไว้
ห่วยเจ้ามาของท่านที่เราได้ไปไปเขียนคือไหม
อ่า น้องพลอยว่าห้ามเอานิ่มมาสั่นหลาเห็นห้างนิ่มแล้วมาสั่น
ดึงออกมันอยู่ ออกดึง นี่แหม่ดึงออกนี่
สูตรเพื่อนค่ะพี่น้อง
นี่งาใหม่ดึงออกมันอยู่ฟังปลา
สูตรของบาท
ดึงมา
กากผ้าบ่ได้เอามาบ่ได้เอากากผ้ามาก็เลยเอาหาแทน
เอาหยาเอานี่
ดึงออก
แต่ว่าสูตรให้เป็นขวนเนาะ
ลมควันครับ
บ่ได้ช่วยให้มันตายครับช่วยให้มันเป็นควันซื่อๆ
ลม จูดให้
ให้มันให้มันหนีกันบ่
เมา
เพราะว่านิ่มนี่เห็นขวนนี่เพิ่นสิย่าน
เอาละ
ไปอยืนน้ำอึงไป
ลมควัน
มันเป็นว่าเอาไปจูดให้มันตายเลยพี่น้อง
น้ำ
จูดแล้วบานเป็นขวนนั่นสิล่ะ ถ้านิ่มเห็นขวนแล้วเป็นหยังนิ่มขึ้นทีนี้
มันหิว
ย่านย่านไฟไหม สร้างใหม่ผ้าเพื่อนมามากบ่ดิ
มันล่มมาทั้งทีบ่ไปล่นนี่ส่วนบอลเห็นปากกาเข้าไปแพ็คของบ่โอ้ยขึ้นยังอยู่หั่นหลังตั้งมา
ได้ อืม
เอ้าขังคนหน่อยไว้อัน
ได้ครับว่ามัน
ไม่ควรแล้วอะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด
อ่ามาหันมา
โอ้โหเก่งเก่งเลย
หันหน้า
เสี้ยนเอาผึ่งเอาตอเอานิ่ม
เอาอีก
กับแม่นสร้างบาทนี่นะคะ
เออ
เฮ็ดเปิดทุกอย่าง จังถ้าเบิ่งตอนนั้นเอาลงมาเนาะพี่น้องเนาะมันบ่เห็นมันข้างงาไผ
มันไล่มันแล้วบัดมันบ่เป็นมาต่อไฟวะ
โอ้ยบ่ขึ้นขึ้นเทิง
ปากบอลอีกแล้ว
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าเรื่องตอน
เนี่ยดิ
แลนที่ท่านหมูแล้วแห่งผู้ใหญ่อยู่
ได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้ว
ออกมาแล้วแบบดีน้ำบ่เฮียเลยพี่น้องกัน
เอาแบบสวยๆ
งาม
โอ้ยางแห้งเด้อมันสีเหียโอ้แบบใหญ่เลย
น้ำบ่เฮียเลย น้ำแบบหลาย
ว่าไปหันละยางแห้งหลายสีเหียกวดออก
ดองเหล่าขาวก็ดีบาน
หวานฉ่ำเป็นไทยแล้วอืม
อืมฮอดมีห้างกันเท่านั้น
น้ำเต็มเนาะ
อืมขึ้นไปแน่ทั้งดุมมัน
น้ำเต็มลูกก็เต็มละ เดือนหน้าห่างแล้วนี่
โอ้ แบบงามละ
โอ้แบบสวยเลยค่ะ
ว่าเขามีครีมตัดแบบงามรวด
หวานฉ่ำ คิมก็ดีได้นี่ว่าเป็นสี่สิบกว่าปีแล้วที่คิมอันนี้
อืมหนัก
แบบดีพี่น้อง น้ำแบบไหล
หนักหมุนงอนเลย
น้ำเบิดเด้อนี่
อืมสั้นสั้นน้ำ
นี่ทั้งเรื่องขึ้นมานี่น้ำเบิดนี่ทั้งนี้
อืมสั้นน้ำ
จะได้ถ้วยหนึงนี่ดอกอย่างกี่ไร
ลูกก็เต็มเพราะลูก
ผมไปเอาห้างคุณอยู่คุณ ห้างหนึ่ง
มันแรงยังเหรอ
อีกข้างหนึ่งอยู่กอหุ่น
เดี๋ยวรถแล้ว
ไปไปเอา
บ่ได้เอาแนวใส่มันเด้บ่ถือแนวใส่มันนำ
เออถือวันนี้ก็ได้
คือเอาสิเนี่ยโอ้ยหน่อยเลยเว้ยบัน
หน่อยเดียว
โอ้ยหน่อยละเลี้ยเลี้ยเลี้ย
โอ้ยอย่าไปจ่อเทะ
อย่าไปจ้อม
เอาหมองที่มันจ่อแล้วนั่น
อย่าไปจอมันแตก
จ้อมันแห้งถึงแห้งแล้ว
เออ
โอ้ยเสียบไหลาย หวาน
มึง
มาเอาห้างที่สองในบ้านพี่น้องมีสองห้าง อยู่กับกระไพอีหลีเด้กระไพอันอยู่ หน้ายีเอิงมีแบบว่าสี่ก่อกะ มีสี่ห้างแต่ว่ามื้อนี้ก็สิเอาสองห้างก่อนเนาะมันจะกินบ่ทันเนาะห้างไงซ้ำกันบ่
ห้างไงกว่า
สูตร สูตรบาบาดสูตรเอานิ่มบ่ได้ไปทายไก่เด้อพี่น้อง มันอันติดงาไผ่ไปทายไก่บ่ได้เดี๋ยวเพิ่นเอาลงมาเฮาจังเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ
อยู่ในเป็นในบ่งบ่คักบ่เห็นเด้อพี่น้องมันอยู่ในเด้อว่ามีอยู่กอดตัวกันบ่น้อสิว่า
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เอาสองห้างเดี๋ยวอีกสองห้างหันก็จังเอาอีกเนาะพี่น้อง มันหวานกินหลายบ่ได้เด้ ลมโอ้โอ้ยอย่าสุนแห้งหลายมันสิขาด
หยังมันนั่นคือไอ้ฟ้าวแท้มันนี่ขาดโดนทั้งหุ่น
เอ้ย
ตัดเอาก่อน
เป็นไงตัดบ่ได้ดอก
โอ้ห้างนี่ยังน้ำไหลพี่น้องเลยพุ่น
มาไก่เฮาได้ไหมล่ะเคลียร์ออกเคลียร์ออกปัด
น้ำแบบไหลโอ้โหน้ำแม่งไหลห้างนี่
เออมันนี่ล่ะช้ำเป็นช้ำพี่น้องน้ำห้างนี่เฮ้ยควรไฟหมดแล้ว
ของแท้ของแท้
ไอ้สูตรแห้งมันสิขาดปัดออก
ของแท้
เอาควนใส่
มีผึ่งมาอยู่นำผม
ถ้ามีควนนี่บ่ต้องย่านนะพี่น้องนิ่มนี่ นิ่มเพันยานควนเนาะมันก็สิบ่มาไก่ถ้ามีควนนี่ห้างนี่ไงก็ห้างนั้นเอ้ยน้ำน้ำช้ำเป็นช้ำพุ่น
นี่นี่ทางไง นี่หูสั่ง
เอ้ยฉ่ำเป็นฉ่ำหวานจ่อยๆได้อพี่น้องนี่สองห้าง
ว่าตายด้วยนี่แม่มันตายเพราะตัว
ฮะบ่ตาย
มาตายเดี๋ยวก็ไปก่อใหม่
ปีหน้าก็มาอยู่คือเก่าก่อนนี่
กอไหม
มีสุปี
ของมักพอเอื้องตัวนี้ เอาไปใส่หยังต่อไปใส่อันสี่สิบดีกรี บวกกับสี่สิบพี่น้อง
นู่นรู้เป็นรู้เว้ย
อืมงามงามไป
ดูดิ
อืม
ดูดู
ใช่ลูกโบเหรอที่ห้อมห่าง
อืมห้อมห่างแล้วนี่
แก้วแก้ว
พอดีเอาค่ะกับว่า น้ำพึ่งเดือนห้า
พอดี
เดือนห้าเดือน
ถ้าเดินหาเอาห่าง
อืมนี่อะไรนี่พึ่งป่าเอามาสดๆนี่
เอาไปเลย ฟ้าแต่ว่าห้ามสิ
เออ
สองห่าง
น้ำน้ำเบื้องน้ำมัน
ไปปะเขาไปใส่
แบบไรน้ำมัน น้ำแบบไร
มีกินเพิ่ง
อ๋ออย่างนี้เลย
แบบเย็นพี่น้องเลยเขาไม่มี
เอาไปใส่ปะเขาครับโอ้ย คุณแม็ก คุณแม็ก
โอ้ยนี่นี่นี่
คุณแม็กโจก
นั่นแหละว่าเลย
โอ้ยน้ำย่อยหยดหยด
กินบ่ลูกนี่
แอร์ไม่เอาไปติดมอง
นี่เลย
ฟังหัวบ่ได้บ่
เอาเปรี้ยวป่ะ
แอร์ว่าไปติดมองฟังหัวบ่ได้บ่
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับที่ละลูก
เด็ดเลยได้นี่
เอาเอาถือเอา
โอ้ ยจะเสียไหวจังไหนมือขอบคุณอยู่
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำของแท้เบิ่งน้ำของแท้ไหลหยดหยด
เอาเงินใจดุนเลยสุดยอดก็มาถอดไว้ก็ใจเหรียญได้เหรียญสุด
เอาวันกินให้มันบ่
กี้จิ้มแม็กกี้
เปรี้ยวเปรี้ยว
กินนะ
มันมีลูกนายยืนว่าขอบคุณครับ นั่น จะเขียนยังอยู่ขอบคุณกับว่าขอบคุณ
เอามาตัวหน้ามันน่ะ
ขอบคุณครับเรียนเลยลูก
โอ้ย
อืม
น้องมาเก๋ก็ไปตามโมเห็น
อืม
ให้ลูกกินน้ำแน่นอนลูกอยาก
เอ้ยเอ้ยเกี้ย
ที่เราที่สุด
เกี้ยเกี้ย
เพราะลากินแล้ว
นี่เกี้ย
เอาของเอาของมาจำบ่
ของมันหวานนั่น
เมื่อกี้ของอะไรวะยาย
อืม
เออเออ
อืม
นี่เบิ้ง
หวาน
เนี่ยแสบ
เอาน้ำเอาน้ำไว้ให้หลานจำเนี่ย
เอายุคภัยอยู่หน้าเจะของนะคะ
พ่อเอาน้ำให้หลานจำเนี่ย
อืม มีสุกกว่า
เดี๋ยวของมาจำบ่ให้น้องน้ำไปเดี๋ยวของมาไปลูก
เบิ่งน้ำมันพี่น้องสิ
จังสี่ละพี่น้องว่าอยู่ให้อยู่หน้าบ่อยู่แต่แนว
เบิ่งน้ำออกให้เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำมัน
อืมน้ำแบบหลาย
เบิ่งมันเป็นน้ำมันน้ำ
ตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลง
น้ำพึ่งเดือนห้าเป็นยาพร้อมเด้อนี่พี่น้อง
นี่
เนี่ยเคยเห็นบ่ขี้ผึ้งนี่
แม่มันเนี่ยน่ะตอบ
ขี้ผึ้ง
หืม
นั่นเรื่อง
น้ำมันแบบหลาย
หมามีอย่างเอาลูกอ่อนๆมันน่ะนะคุย
อู้น้ำมันคืออะไร
นี่
กับน้ำหวานเอาต่อ
เขาเห็นเองสิ
อ่าเอาตัวกับน้ำหวานแซ่บลูกมันลูกอ่อนๆมันน่ะ
นี่ เห็นป่ะ ตัวเองสิ
ตัวยน้ำ
เวลาห้างเดียวหลายๆพุ่น
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นรีดก็ลูก
อืม
เพิ่นพายแน่
เออ
ลาหูอยู่
เออ
เออเอออย่างเดียว
หวานหวานหวาน ครับป่ะหวานหวานเนาะ
แล้วแม่ของมาจำไปลูก
มึงให้แม่เต็มมือ เอาไปมักหนาเหรอ
เป็นมากจำ
โอ้โหน้ำมัน
ฮะแม่ไม่แม่อะไรเนาะเอาไปด่าน่ะ
ไม่ใช่
ตั้งเดี๋ยวจะสิเตรียมถ้วย
ไหนเอาไปด่าน่ะไหนบอ
สดสดๆเนาะ
น่ะ
ของแท้
ไปด่าน่ะได้
สดแห้งนี่
เหนียวพิถา
ร้อยห้างเพิ่ม
อีพอมันย่อยออกพี่เจ้าต้องเอาไปตรงตรง
เอาง่ายก็สิกินอยู่เขาอยู่ว่าเขาบ่ได้เอาถิ่มเด้แต่สิตรงบ่เขาเนาะสิซุมนี่
ว้าว
มันในทางอีกว่าบางก่อนนี่
กินได้คือเก่า เดี๋ยวปีหน้ามาอยู่เก่า
รู้สึกก็เพราะว่าข้างบนจุดแม่มันข้างบนมันแม่นตายเขาแค่ไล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 ่หนีเสื้อ
บ่ได้กวางพี่น้อง เอาซ้ำนี่ล่ะกินรถก็ได้
ยืดอย่างลูก
เอาเขามาจำ
น้ำผึ้งเดือนหาพี่น้องนี่น้ำผึ้งเดือนหาบ่ฮันเดือนหาได้ห้องประเด็นสี่
อืมนั่นเลยเลย
เอ้ยล่ะน้ำมัน
หลายครับว่าน้ำ
เดือนหาเดือนหาโบราณ
เดือนลาวมันเป็นเดือนหาแล้ว
โอ้ปลายเดือนแล้วเนาะนี่
อืม
เวลาผู้ใดบอกอย่างนี้คือบอกกันแบบหนู
ว้าว ไม่เคยเห็น
ปวดน้ำอู้
เอ้ย
ไปสดๆพุ่นของแท้ของแท้
เยอะมากค่ะ
นี่มดสูดอกได้หน่อยนึงนี่
อืม นี่วัสดุเป็นยาพร้อม
เก็บเต็มถ้วย
เสี้ยนหา
ฉีดโบท็อกซ์ให้ลูกเพื่อน
เฮ้ย
อืมก็ลูกได้แล้วนะ
อืมป้อนลูกเนี่ย
เปิดเมียปอนลูกเนี่ย
โอ้
เอาอยู่บ่เนี่ยเอาอยู่บ่เนี่ย
เอาเนี่ย
น้องก็สิพอเขาปอน
เนาะ
ยกโป้เนี่ย
อืมแบบหวาน
ลูกบวงครับ
เดี๋ยวลูกไงกันกลัว
อืม ลูกบวง
อืมหรือเราอุ้ยกินว่าได้ยังบ่
กวนตุ้ยไหม
แล้วเบิ่งแม่นนะแม่ปวง
แม่ว่าตายว่าโตเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ครับ
ลากินนี่มันลูก
พี่นาก็กินอีกของเก่า
อืม
ไม่เป็น
มันพอมันมีอันห้างนี่มันสวนดอกไม้เลยนี่
ดอกไม้มันหลาย
อืม
ไม้เขาหลายเนาะเลี้ยงเพียงกันสิได้อยู่เด้อเนาะ
มาจ้ำเลยจ้ำเลย
ข้าวเหนียวจำพี่น้องก็แซ่บ
อืม
ปิดประตูหน่อยค่ะ
อืม
หวานดีค่ะ
โอ้
แล้วก็
คนอวดคนอวด
อืมกินข้าวไงครับ
มันเนี่ย
เอาข่าวว่ากินแล้วพี่น้องล่าสุด
มันบ่กินบ่ลูก
กินบ่เป็น
โจโจเขาไปพอนะโจเขาไป
ย่านย่านหมอนย่าน
ยกขอยพร้อมนะเซ
ยกไก่พร้อมกินยก
แต่ยังไงน่ะก็ยังใหญ่อยู่บ่
โจไปพอปั่นหนึ่ง
อย่างงี้เนาะ
ลูกอีหยังบ่ได้ยิน
โอ้ยเป็นไงกันบัด
ปุระค่ำกับอิ่มแล้ววันนี้
หวานคักนะ
มีมีมีกินเพิ่ง
กินหลายบ่ได้พี่น้องมันหวาน
แหกคอ
ปุระค่ำ ปุระค่ำ
ใส่หมีกินเผิง
เดี๋ยวมีสองตัวเนี่ย
กินนิดหน่อยหนึ่ง
เบาๆเอื่อยจากหมีกินเผิงมาเบา
ว่าอันนั้นคือหมีแต่
คือวะ
เออ
มีปลา
ตัวดำดำแพงคือหมีตัวนั้น.